ตัดภาพไปที่เหตุการณ์จังหวัดแพร่คุณผู้ชมฮะเป็นกองทุนหมู่บ้านทุ่งน้ำใสเนี่ยนะครับที่ศาลาอเนกประสงค์หมู่7ตำบลเหมืองหม้ออำเภอเมืองจังหวัดแพร่ คุณผู้ชมฮะศพนอนตายกลาดเกลื่อนเลย3ชีวิตทั้ง3ชีวิตนี้เอาจริงๆคุณผู้ชมฮะเป็นใครกันบ้างเดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งไป
ท่านแรกค่ะเป็นผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่นะคะชื่อว่าคุณเสธนีเสนสุทธิพันธ์คือคุณผู้ชมคะวันนี้เป็นการประชุมกองทุนหมู่บ้านแล้วจะมีเจ้าหน้าที่คณะกรรมการเนี่ยมาผู้ใหญ่ท่านก็มาผู้ใหญ่เสธนีถูกยิงที่ศีรษะด้วยปืนลูกโม่จุด38
โอ้โห และลืมบอกไปว่ามือปืนตอนที่มันจะยิงเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะมันบอกกล่าวคำขอโทษมันบอกใครไม่เกี่ยวขอโทษนะครับหลังจากนั้นมันยิงผู้ใหญ่ก่อนและศพที่2ครับป้าย
ศพที่2เป็นผู้หญิงค่ะอายุเยอะแล้วด้วยชื่อว่าคุณแสงทองอายุ63คุณแสงทองถูกยิงที่หัวด้วยเหมือนกันนะคะศพที่2แล้วถูกยิงที่ศีรษะและศพที่3คือคุณชะลอทั้งหมดเนี่ยนอนเสียชีวิตคาที่ที่พื้นหมดเลยเพราะว่ากระสุนเข้าที่ศีรษะทั้งหมด3ศพค่ะ
คนที่ก่อเหตุเป็นใครฝ้าย
พิทักษ์ชัยรักสุขคือหลังจากที่ก่อเหตุเสร็จเนี่ยเขาหลบหนีแต่กลายเป็นว่ามันมีเหตุการณ์ขึ้นมาซ้อนเหตุการณ์
ทำไมอ่ะ
จากที่กองทุนหมู่บ้านคุณผู้ชมมันไปเกิดเหตุชุลมุนที่สำนักงานอัยการจังหวัดแพร่ตัดภาพไปที่อัยการก่อนค่ะและจะบอกว่ามันเชื่อมโยงกันยังไงปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาไปเจอผู้ชายคนหนึ่งขนอุปกรณ์เป็นกระเป๋าและในกระเป๋าเหมือนกับมีระเบิดซุกอยู่ด้วย
อ๋อ นี่ แล้วก็มีปืนคุณผู้ชมฮะสุดท้ายเนี่ยตำรวจเลยไปล็อกตัวไอ้หมอนี่ก็คือพิทักษ์ชัยรักสุข
นี่
นี่ดูนะฮะต้องปิดพื้นที่เลยสำนักงานอัยการ
ค่ะ
แล้วประเด็นคือตาลุงพิทักษ์ชัยกำลังจะไปฆ่าอัยการจังหวัดโชคดีก็คืออัยการท่านไม่อยู่ฮะ ไม่อย่างนั้นด้วยความเคารพอัยการจะเป็นศพที่4นะฮะ ไหนขอดูหน้าลุงแกชัดๆหน่อยที่ทีมงานเปิดหน้าลุงขึ้นมาเลยฮะคู่ขนานกับของที่ยึดขึ้นมาได้ ทันทีที่วันนี้เนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาคุมตัวลุงมาได้เสร็จสับเรียบร้อยเลยสอบถามลุงว่าที่ไปที่มาเนี่ยของเหตุการณ์ที่บุกมาที่สำนักงานอัยการเนี่ยมีปัญหาอะไรคุณผู้ชมฮะมันเกี่ยวโยงกับ3ศพเพราะก่อนหน้านี้เขาเคยมีเรื่องการฟ้องร้องกันแล้วหลังจากนั้นเสร็จสับปั๊บเนี่ยกลายเป็นว่าอัยการเนี่ยสั่งไม่ฟ้องเรื่องหมิ่นประมาทเข้าใจว่าตาลุงฆ่า3ศพเสร็จโกรธเลยคิดว่าอัยการสั่งไม่ฟ้องเลยบุกมาสำนักงานอัยการพร้อมกับระเบิดแล้วก็อาวุธปืนคุณผู้ชมดูนะฮะ อันนี้ถือว่าอุกอาจมากนะฮะเข้าสำนักงานอัยการเลยปืน.38กับระเบิดไดนาไมต์9ลูกแล้วจากจุดศาลาอเนกประสงค์ที่ยิงมาแล้ว3ศพมายังสำนักงานอัยการขี่รถมา8กิโลกว่าๆหลังจากเกิดเรื่องคุณผู้ชมฮะพอตำรวจไปคุมตัวเจ้าตัวได้เสร็จสับปั๊บเนี่ย ทางด้านของวันนี้ลุงแกพูดอะไรไหมป้าย
วันนี้เนี่ยพิทักษ์ชัยโดนสอบปากคำตลอดช่วงบ่ายนะคะจนกระทั่งเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมาเนี่ยเจ้าหน้าที่ตำรวจให้ช่วงพักนิดหนึ่งทีมข่าวเราเลยพยายามสอบถามบอกลุงแค้นอะไรเขาทำไมถึงฆ่า3ศพขนาดนี้คุณลุงบอกว่ามันเป็นความกดดันแค้นมานานละถูกแกล้งหลายอย่างค่ะ
นี่ นี่
อ๋อสาเหตุก็คือมันกดดันมานานแล้วครับ
เรื่องอะไรอะครับพ่อ
เรื่องกลั่นแกล้งกันทุกอย่าง แล้วขอแก้ข่าวนะผมไม่ได้ไปฆ่าอัยการนะผมจะไปมอบตัวที่นู่น เพราะถ้ามามอบตัวที่นี่ผมกลัวเขาวิสามัญ เพราะว่า
พกระเบิดไปเพราะอย่างนั้นที่ไปไอ้การเนี่ย
อะไร เอาก็มันอยู่ในกระเป๋าผมอ่ะ
แต่บอกได้ไปเอาไปฆ่าไอ้การเนี่ยก็
ทำไมถึงยิงสามคนนั้นคะ
ก็มันกดดันมาเยอะครับ
คนที่เขาทำให้เรารู้สึกยังไงคะ
ก็เขาจะขับไล่ผมออกหมู่บ้านบ้างอะไรบ้างเงี้ย
พ่อเป็นคนโกรธใครมากที่สุดอะครับพ่อสามคนเนี้ย
ผู้ใหญ่บ้าน
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาพยายามขอแก้ข่าวกับทางสื่อมวลชนว่าเขาไม่ได้จะฆ่าอัยการจะไปมอบตัวแต่เอาจริงวันนี้ คือข้อมูลจากตำรวจก็คือเขาโกรธอัยการจริงๆแล้วอัยการท่านก็พิจารณาตามหลักฐานนั่นแหละจะฟ้องใครหมิ่นไม่หมิ่นประมาทเนี่ยนะฮะและถ้าย้อนกลับไปวันนี้คุณผู้ชมเชื่อไหมคนในศาลาช็อกมากประชุมกองทุนหมู่บ้านนั่งกันอยู่9คนดีนะฮะว่ามันไม่ยิงกราดทั้งหมดเพราะมันเลือกกับคนที่เขามีปัญหาด้วยย้อนกลับไปเป็นยังไงฝ้าย
ช่วงที่เกิดเหตุค่ะชาวบ้านบอกว่า
ไม่เป็นไรอันนี้คือลักษณะในที่เกิดเหตุที่เราจำลองให้ดู
จุดที่เกิด ค่ะ
3ท่านเนี่ยคุณผู้ชมฮะจะอยู่ใกล้เคียงกันหมดเลยเพราะประชุมกรรมการหมู่บ้านเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศพที่1คือท่านผู้ใหญ่ถูกไหมฮะ
และคุณชะลอ
ท่านผู้ใหญ่เศรษฐนีแล้วก็คุณชะลอแล้วก็ป้าแสงทองอยู่ในห้องศพไม่ห่างกันเลยประมาณสัก2 เมตรครึ่ง3 เมตรนี่ฮะแล้วตอนที่เกิดเรื่องครับฝ้าย
จริงๆแล้วเนี่ยมีชาวบ้านกับกรรมการหมู่บ้านอยู่ในเหตุการณ์เยอะเลยนะคะเพราะว่าเช้านี้ชาวบ้านจะประชุมกัน3ท่านที่เสียชีวิตนั่งอยู่ในศาลาด้านในหลังจากนั้นเนี่ยตัวของคุณลุงพิทักษ์ชัยขับรถเข้ามาแล้วก็มาจอดด้านหน้าสักพักหนึ่งควักปืนขึ้นมาเลยกลางศาลาแล้วตะโกนบอกขอโทษนะใครไม่เกี่ยวอย่ายุ่งให้ออกไปให้หมดหลังจากนั้นคือเหมือนตั้งใจมาอยู่แล้วอะค่ะเดินไปที่ผู้ใหญ่บ้านก่อนผู้ใหญ่เสธนีแล้วคนที่เห็นเหตุการณ์คือชาวบ้านก็วิ่งแล้วนะคะแต่ก็ยังหันมาดูแล้วก็เห็นว่าตั้งใจไปจ่อยิงทีละศพจนกระทั่งครบ3ศพก่อนที่จะขับรถออกจากที่เกิดเหตุค่ะ
โอ้โห ถ้าตัดภาพไปที่คุณลุงพิทักษ์ชัยเมื่อสักครู่ที่เปิดใจกับอมรินทร์วันนี้คุณผู้ชมฮะ ที่กองทุนหมู่บ้านเขายังช็อกไม่หายเลยนะฮะ3ศพด้วยกันปรากฏว่าวันนี้เนี่ยทางทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเราสอบถามภรรยาของลุงพิทักษ์ชัยชื่อว่าคุณพิมทิพย์ ถามบอกเอาจริงเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเพราะพิมทิพย์วันนี้ก็ถูกตำรวจเรียกมาสอบปากคำ คือภรรยาเปิดใจเลยว่าเรื่องจริงๆเนี่ยนะลุงแกฆ่าทิ้งหมดเลย3คนมันมีเรื่องก่อนหน้านี้ฟ้องร้องเมื่อตอนประมาณต้นปี62สามีก็คือคุณลุงเนี่ยแหละคุณผู้ชมฮะคือจะประสานเรื่องของการหาที่ในการขายพระเครื่องและปรากฏว่ามันมีปัญหากับผู้ใหญ่ใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะคือแกไปขอจะตั้งตลาดขายพระอยู่แถวๆริมคลองชลประทานซึ่งกรมชลประทานเนี่ยเขาอนุญาตแล้วปรากฏว่าพอผู้ใหญ่บ้านมาทราบปุ๊บผู้ใหญ่บ้านบอกไม่ได้ตั้งไม่ได้หมู่บ้านน่ะมันมีตลาดอยู่แล้วเดี๋ยวตั้งขึ้นมาชนกันเนี่ยรถมันจะติดสุดท้ายตลาดพระแกก็ไม่ได้ตั้งอันนี้เป็นปมแรกนะคะหลังจากนั้นมีปัญหาอีกเรื่องของการลงสมัครสอบต.
ลุงเนี่ยลงสมัครด้วยแล้วปรากฏว่าแก๊งของผู้ใหญ่บ้านน่าจะเป็นกลุ่มที่โดนฆ่าตายด้วยวันนี้
ชนะ
ไปบอกกับชาวบ้านว่าอย่าไปเลือกเพราะว่าไอ้เจ้าคนนี้เป็นคนต่างถิ่นไม่ใช่คนในพื้นที่
อันนี้คำกล่าวอ้างนะคำกล่าวอ้างซึ่งจริงแล้วผู้ใหญ่บ้านที่ท่านเสียชีวิตท่านอาจจะไม่ได้ไปพูดอย่างนั้นเนี่ยนะฮะแต่ประเด็นคือเหมือนกับแกแค้นเพราะแกคิดว่ามีคนมาเป่าหูแกว่าเนี่ยพวกฝั่งผู้ใหญ่บ้านไม่ให้เลือกแกแกก็เลยโกรธแค้นอย่าไปสนับสนุนที่สำคัญก็คือ
ค่ะ
ประมาณว่าก่อนหน้านี้ตาลุงคนนี้เนี่ยก็ยังคิดว่าผู้ใหญ่บ้านเนี่ยไปพูดแซะใช่ไหม
แล้วก็ไปทะเลาะกับพ่อตาผู้ใหญ่บ้านในไลน์กลุ่มของหมู่บ้านอีกก็กลายเป็นปมแค้นสะสมตามที่แกอ้างนะคะว่ามันหลายเรื่องจนกระทั่งวันนี้รู้ว่าเดี๋ยว3คนที่เป็นเป้าแกจะมารวมตัวกันในงานประชุมแกก็เลยบุกเข้าไปค่ะ
โอ้โห แล้วไปถามเรื่องระเบิดเราก็ถามเมียเนี่ยนะฮะของตาพิทักษ์ชัยก็ถามเมียบอกว่าระเบิดเอามาจากไหนเนี่ยฮะเมียบอกไม่รู้ไม่เคยเห็นระเบิดมาก่อนส่วนปืนเนี่ยมีใบอนุญาตแล้วก็ตอนเช้าขณะที่ตัวเองเนี่ยกำลังจะออกไปส่งออมทรัพย์ในที่เกิดเหตุคุณผู้ชมฮะทางด้านของภรรยาเนี่ยคุณป้าก็บอกว่าสามีโทรมาคุยด้วยบอกว่าไม่ไปหรอกเนี่ยนะฮะเธอไปคนเดียวเถอะเนี่ยนะครับมารู้อีกทีบอกอ้าวสามีโดนจับฮะฟังเสียงทางด้านของคุณป้าพิมทิพย์หน่อยฮะ
คุณลุง
แล้วเปิ่นบ่เนี่ยเพราะเปิ่นว่าเปิ่นกลัวบาดหมางกับ ของผมตั้งฟังลายที่เขามีอยู่แล้วเนี่ยเพราะตั้งหันนั่นคือมันเป็นของผมนั่นมันคือมันเป็นเกี่ยวกับที่ว่ากีดขวางจราจรอย่างนี้นะ เจ้าที่แรกนี่คือผู้ใหญ่นะเปิ่นอยากจะได้มาอยู่ฝั่งเฮา แล้วเปิ่นกลัวบาดหมางจากผู้ใหญ่จากฝั่งที่เขาจัดอยู่เปิ่นก็เลยมาเฮือปีเขาเนี่ย พิมพ์มาว่าแบบว่าถึงจะไปเดินเรื่องตีสัมปทานนะอย่างเขาก็บ่ฮับหรอกเพราะคุณจะมีตำแหน่งอย่างในหมู่บ้านเขาก็ใครเอกสารที่คุณยื่นไปนี่เขาก็ขยำลงขยะหมดแหละ
คุณผู้ชมครับล่าสุดเนี่ยนะครับทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเดินทางไปที่บ้านของผู้ใหญ่เศรษฐนีซึ่งท่านเสียชีวิตเราได้มีโอกาสคุยกับภรรยาคนตายนะฮะก็คือทางด้านคุณปาริชาติคุณปาริชาติเองก็บอกว่าคือก่อนหน้านี้ไอ้เจ้ามือปืนเนี่ยคุณผู้ชมฮะเคยทะเลาะกันในไลน์กลุ่มจริงไหมก็ยอมรับว่าเคยมีปัญหากันจริงส่วนเรื่องตลาดเนี่ยที่ตะลุงมือปืนอ้างว่าไปขอผู้ใหญ่และผู้ใหญ่ไม่ให้ก็เลยเกิดเรื่องของการโกรธแค้นยืนยันว่าไม่เคยขัดแย้งกันเรื่องตลาดเพราะว่าถ้าลุงมือปืนเนี่ยจะเปิดตลาดต้องทำเขาเรียกว่าประชามติประชาคมกับหมู่บ้านซึ่งปรากฏว่าตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีเรื่องขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์แต่ว่าชาวบ้านเขาไม่ให้ทำมันก็เลยต้องจบไปโดยปริยาย
แค่นั้นแหละ
สรุปง่ายเลย
ทำไมมันโหดแค่นั้นแหละ
สรุปง่ายปั๊บว่า อัยการสั่งไม่ฟ้องไง
ไม่ได้คุยพี่ไม่คุยกับเขาคือไม่คุยไม่ยุ่งเพราะว่าพี่ไม่ได้เจอกับเขาอยู่แล้วไงเช้ามาพี่ก็ไปทำงานเย็นมาพี่ก็รับลูกก็เข้าบ้านกันกับผู้ใหญ่คือไม่ได้ไปออกไปไหนไม่ได้อะไรกันอ่ะ พี่ไม่นึกว่ามันไม่ใช่เรื่องแบบเป็นผลประโยชน์อะไรมากมายทำไมเขาถึงใจร้ายอ่ะทำไมถึงกับฆ่าคนผู้ใหญ่
ถึง3 คน
ผู้ใหญ่ดีมากเลยเป็นคนดีในบ้านถามชาวบ้านนะเพราะเราไม่ได้ไปขัดผลประโยชน์อะไรกับเขาสักอย่างต่างคนต่างอยู่ไง
ครับส่วนในที่เกิดเหตุกองทุนหมู่บ้านนะครับ3ชีวิตที่จบไปแน่นอนที่สุดวันนี้ตอนที่ทางทีมข่าวอมรินทร์ทีวีเราย้อนกลับไปเนี่ยในจุดเกิดเหตุชาวบ้านเองก็บอกว่าตกใจมากนะครับเพราะแกมาถึงปุ๊บแกบอกขอโทษนะใครไม่เกี่ยวช่วยออกไปหน่อยแล้วแกไล่ทีละคนเลยวันนี้ทีมข่าวอมรินทร์ทีวียังได้คุยกับแม่ของผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นฝั่งเสียชีวิตคุณผู้ชมเชื่อไหมแม่นั่งร้องไห้ไม่หยุดเลยนะฮะแล้วแม่อายุ77คุณแม่ของผู้ใหญ่เนี่ยแกเป็นโรคหัวใจมา41ปี
โอ้
คุณแม่เนี่ยวันนี้บอกช็อกฮะไม่นึกเลยว่าตาลุงคนนี้จะโหดร้ายมากๆประมาณสัก6วันก่อนตาขวากระตุกพยายามจะเอามือบังคับไม่ให้กระตุกเนี่ยนะฮะก็ยังนึกในใจบอกเอ๊ะทำไมตามันกระตุกขนาดนี้อยู่ๆก็มารู้ว่าลูกชายถูกยิงตายอย่างโหดเหี้ยมเนี่ยนะฮะอยากให้ทางด้านของคนก่อเหตุคือลุงพิทักษ์ชัยประหารชีวิตเนี่ยนะฮะเพราะติดคุกตลอดชีวิตเนี่ยก็เชื่อว่าติดไม่นานเพราะครั้งนี้ฆ่าถึง3ศพด้วยกัน
เสาวลักษณ์ค่ะ
โอ้โหโกรธบ่โกรธเด้อ แม่ก็มีลูกใจคนเดียวนะมันจะมีใครอยู่ด้วยเนาะกับเปิง ไปหาหมอกะข้ามเปิ่นได้จงนะ ยายก็บ่สบายเหมือนกันเนาะ โอ้ใครเฮาเปิ่นประหารชีวิตเห็นเนาะ บ่ต้องให้มัน โต๊ะอันตัดติดคุกตลอดนะหมอตักเอา ฆ่าไปเลย เอาประหารชีวิตเลยบ่เคยมีคำเตี่ย ถ้าศพเดียวก็ยังว่าพอมีนะนี่หยอกไป3ศพก่อนเอ
ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัว3ท่านด้วยนะครับและถ้าย้อนกลับไปปมเนี่ยอันนี้ตามคำกล่าวอ้างก่อนที่ ลุงพิทักษ์ชัยจะก่อเรื่องก็อย่างที่บอกคือเขาคิดว่าทางด้านผู้ใหญ่เศรษฐนีไม่ให้ตั้งแผงพระเขาก็เลยโกรธนั่นคือปมที่1ปมที่2แกแพ้เลือกตั้งครับคุณผู้ชมฮะและแกก็เข้าใจผิดอีกคิดว่าทางฝั่งคนตายไปค่อนขอดว่าอย่าไปเลือกแกจนในที่สุดตอนหลังก็เริ่มทะเลาะเบาะแว้งกันเนี่ยนะครับมีวิวาทะกันเกิดขึ้นจนในที่สุดเนี่ยทางฝั่งลุงพิทักษ์ชัยก็รู้สึกว่าเอ๊ะชาวบ้านทำไมไม่เอาแกเลยแกรู้สึกอับอายแล้วก็เมื่อมันมีการด่ากันเกิดขึ้นระหว่างฝั่งผู้ใหญ่กับตาลุงพิทักษ์ชัยจึงนำมาสู่การฟ้องร้องเห็นบอกว่าพิทักษ์ชัยเองก็มีการฟ้องพ่อตาของผู้ใหญ่ถูกไหมฮะและอัยการสั่งไม่ฟ้องนี่หรือเปล่าเลยทำให้วันนี้แกเลยย้อนไปยังสำนักงานอัยการ ส่วนขณะที่พ่อตาของผู้ใหญ่ก็ฟ้องแกกลับอีกเหมือนกันฮะในข้อหาหมิ่นประมาทวันนี้มันก็เลยเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น3ชีวิตกลับมาอีกเรื่องหนึ่งครับผู้ชมฮะ